วัสดีครับแฟนรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ รีวิวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันพุธที่ 20 กรกฎาคม 2565 กันครับผม เรามาดูไทยรัฐกันเลยนะครับมาดูภาพด้านบนก่อนนะครับซึ่ง เป็นภาพที่ขยายในส่วนภาพหัวข่าวใหญ่นะครับ มาเริ่มตรงนี้กันเลยครับแฉซุกหุ้น นายประกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล นี่ฮะที่กำลังชี้นิ้วอยู่นี่เนี่ยนั่งข้างสส อมรัตน์โชคประมิตรกุลสสอาราเล่นะครับ อภิปรายไม่ไว้วางใจในศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีคมนาคม ระบุมีการปกปิดทรัพย์สินในส่วนที่เป็นห้างส่วนจำกัดเจริญคอนสตรักชั่นใช้ลูกจ้างเป็นนอมินี คุมธุรกิจเข้ารับงานกระทรวงคมนาคมกว่า 1,000 ล้านบาทนะครับ แต่ที่รัฐมนตรี คมนาคมขอตั้งหลักชี้แจงในวันที่ 20 นี้ครับ แฉศักดิ์สยาม เชิดนอมินีซุกหุ้นหจก.รับงานหัวพันล้าน ยัดงบลงชิดชอบบุรี ฉะหนูเปิด นครกัญชาถล่มตู่พิการความคิดเป็นผู้นำ พินาศ6ด้านกลุ่ม16เคาะกะลามท1ศึกซักฟอกสุดท้ายเดือด30กุมภาพันธ์จ่อขึงพืชขย่ม บิ๊กตู่2วันครึ่งนะครับผอ.รับนักเรียนหญิงม.6 ขายกัญชาในโรงเรียนที่ลำปางนะครับ ผู้ปกครองโวยย้ายลูกหนีเสพเมากันปิ้นสพท.สั่งรายงานด่วนนโยบายกัญชาเสรีพ้นพิษ นักเรียนม.6 โรงเรียนดังในอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางนะครับ ภาพนี้ยื้อชีวิต เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูปั๊มหัวใจ2ใน4ผู้หมดสติหลังลงไป ซ่อมบ่อพักน้ำ เดอะครอสบางกอกคอนโดมิเนียมใกล้วัดบางนานะครับ ถ้ามีผู้เสียชีวิต2รายคาดสูดแก๊สไข่เน่านะครับ เพิ่มยอด 9.1 ล้านใบในงวด 16 สคที่รายย่อยมาเซ็นสัญญาสำนักงานสลาก จ่อลงนามในสัญญาผู้ค้ารายย่อย ที่ลงทะเบียนดิจิตอล 4,500 รายนะครับ เสียงราษฎร ในร่วมกลุ่มราษฎรพากันร่วมต่อแถว หย่อนบัตรลงคะแนนโหวตไม่ไว้วางใจรัฐบาลเป็นเชิงสัญลักษณ์ระหว่างจัดชุมนุมแคมปิ้งฟังสภา จัดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลประยุทธ์หน้าลาน รัฐสภานะครับ โจ๊กจับเพื่อน พันตำรวจเอกอ้างชื่อรีด6ล้านนะครับ วิ่งเต้นช่วยคดี ผู้ดี ยาฝรั่งแม่เมียลูกติดร่างแหด้วย เมื่อวานนี้โอ้โหหนี้สินซึมเศร้าฆ่าตัวอนาถ4รายครับ นักศึกษาสาวม.รามคำแหงเครียดกระโดดสะพานพระราม8จม หายไปเลยเจ้าที่ค้นยัง ไม่พบร่างนะครับ ใช่นี่อันนี้ในภาพ เครียดลมควัน เจ้าหน้าที่ชันสูตรศพนายสมชายเลิศวิจิตร รูปเล็กหุ้นส่วนร้านอาหารย่านนครอินทร์ อำเภอเมืองนนทบุรีครับลมควันรถเก๋ง ในวัดบางแพรกเหนืออำเภอเมืองนนทบุรีเครียดหนี้สินนอกระบบ ใช้ QR Code รักษาโควิด เติมแรงงานข้ามชาติเสริมทัพโควิดคลาย 2 ยูเครนปลื้มจรวดมากันนะครับ หน้า 3 บทเรียนการเมืองศรีลังกา เดิมพันลุ้นแต้มบวย เนี่ยผมชอบการ์ตูนเซียเนี่ยการ์ตูนเซียเนี่ยสนุกนะครับ การ์ตูนเซียนี่สนุกมาก ซ้อมยกนิ้วก่อนลงมือวันจริงพลเอกประยุทธ์ก็นั่ง บนเก้าอี้นี่นายก8 ปีแล้วนะนี่ ก็มีสส บัตรเขย่งพรรคส้มหล่นพรรคปัดเศษไปไม่วางใจ เราจะมุกงวงใจให้กล้วยเรามากพอขอต่อรองขอเพิ่มด้วย ก็มีคนแบกกล้วยนะฮะยืนอยู่ข้างหลังนี่ก็เป็น การ์ตูนรูปพลเอกประวิตรนะ รอดอภิปรายด้วยกล้วยพรรคเล็กพรรคปรสิต พรรคเล็กพรรคปรสิตแล้วก็ มีที่เขียนว่าโอกาสทองของปรสิตประยุทธ์พอทีนี่ หนูสองตัวนี้ก็ยืนมองดูอยู่นะครับ8 ปีแล้วนะ8 ปีแล้วนะ อันนี้ หน้านี้ซูมนะครับเงินอ่อนดีกว่าเงินแข็งแต่อ่อนมากไปต้องระวัง คุณลมเปลี่ยนทิศครับนี่ เปิดเวทีคู่ขนานสภาผู้แทนให้ประชาชนมติลงมติผ่านทีวีกับไลน์ นี่ก็มี4ช่องเลยนะครับ ไทยรัฐทีวีเนชั่นเวิร์กพอยต์ PPTV นี่ครับน่าสนใจมาก นะฮะลงให้ประชาชนลงมติคู่กันไปเลย อันนี้บ้านเมืองวันนี้นะครับ คุณจ่าโอการเมืองไทย อันนี้ก็พายเรือในอ่างนะพายเรือในอ่าง วิกฤตผู้นำขาลงนะฮะหมัดเหล็ก วิกฤตผู้นำขาลง ผลงานธนาคารกลางสั่งหยุดจ่ายหนี้ธุรกิจไทยในเมียนมายังไหว ธุรกิจแปรรูปหนี้เน่าเปล่งกระจาย อันนี้ BTS ให้ลด30 ปี แลกจ่ายหนี้ศักดิ์สยาม ศักดิ์สยามนะครับ ต่อจากหน้าหนึ่ง30 ขุนพลขึงพืชขยี้บิ๊กตู่2 วันครึ่งนายกตู่ พร้อมสู้เต็มพิกัดสภา เปิดมีดเชือด ชุดแรก5รัฐมนตรีชนน่านนำ กำจัดปรสิตยึดติดอำนาจ เฉ่งผู้นำ พินาศล้มเหลวลวงโลกอัปยศ500หารระบบรัฐสภาวิบัติ บิ๊กตู่เหน็บม็อบหน้าสภาไม่มีระบบท้าเอาคนดี กลับมาให้ได้แล้วกัน กลับมาให้ได้แล้วกันนะต่อนะ หน้า11ครับ ฉะกัญชาเสรีละเมิดกติกาไทยโลก ลุงตู่ต้องอุ้มกลัวหนูถอนยวง ภาพพจน์ประเทศเจ๊งกลายเป็นนครกัญชานี่คุณสุทินคลังแสงกล่าวนะครับ ปูดชาญวีรกุลทับซ้อนธุรกิจกัญชง จวกสุดโต่งต้มสภาใช้เพื่อการแพทย์นะครับอันนี้สส นราธิวาสพรรคประชาชาติกูเฮงยาวะอสัน หมอวายโยอัศวะรุ่งเรืองบัญชีรายชื่อก้าวไกลข้องใจเร่งปลดออกกฎหมายคุมไม่ทัน ถล่มดอง เอสตรานะครับ หนูขอโทษพูดติดตลกยุคพีกัญชานะครับ กมลศักดิ์ลีวาเมาะ พรรคประชาชาติ ฉะ การรถไฟยื้อยึดที่เขากระโดง โยงรัฐมนตรีจำเลยพวกเดียวกันปกรณ์วุฒิ แฉศักดิ์สยามซุกหุ้นอันนี้ก็เป็นที่มาของข่าวหน้าหนึ่งเลยนะครับ ใช้นอมินีรับงานกระทรวงคมนาคม เปลี่ยนชื่อนายเอเป็นศักดิ์สยามลงตัวเทงบลง บุรีรัมย์ 1.5 หมื่นล้านนะครับนายพัฒนาสัพโพสส หนองคายพรรคเพื่อไทยอภิปรายนะครับ นำงบลงบุรีรัมย์ 1.5 หมื่นล้าน เด็กภูมิใจไทยประท้วงวุ่นป้องลูกพี่ สุรเชษฐ์ประวีณวงศ์วุฒิ MR Map ผลาญงบ ชิดชอบบุรี เสี่ยโอขอตั้งหลัก ชี้แจง 20 กรกฎาคมนะครับมงคลกิจ สุสินทรานนท์บัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคไทยศิวิไล เรียกชุดรัฐบาลชุดนี้ว่าขุดขายชาติกินกำลังกฎหมายขายชาติช่อลาภหลวง อัดเฮงเอาเงินประกันสังคมปั่นหุ้น สุดท้ายนะฮะ หน้า 12 โจ๊กโบย ไม่เกี่ยวซื้อขายหุ้น ไม่ใช่สุชาติโบย ไม่เกี่ยวซื้อขายหุ้นทุบจุตินักปั่นหุ้น นั่งบอร์ดกคช.ผู้กองกลุ่ม16ขู่คว่ำป๊อกสันติ พรรคเล็กได้ทีขี่คอรัฐมนตรีเป้าเชือด พิเชษฐ์และเสถียรรัชวานเคาะกะลาอุ้มบิ๊กป๊อก อนุพงษ์โร่เคลียร์ใจสสพลังประชารัฐ สภาไม่อนุมัติให้ม็อบใช้พื้นที่นะครับ กลุ่มราษฎรไม่สน ตั้งแคมปิ้ง นี่นะครับแล้วก็ภาพ <coughs> เป็นข่าวด้านล่าง ขายจริงนายใจ ชายปุณพงศ์ผอ.โรงเรียนห้างฉัตรวิทยาเมืองจังหวัดลำปางร้อนนักเรียนหญิงม.6 ขายกัญชาให้เพื่อนจริงครับ อันนี้ดิ่งสะพานตำรวจตรวจรถเก๋งยาริสที่กลางสะพานภูมิพลโดยมีนายอานนท์ตังคะเสนและคนขับกระโดดดิ่งเจ้าพระยา พบจดหมายมีหนี้ 600,000 นะครับ ยับเยิน เป็นอุบัติเหตุนะครับที่กรุงเทพครับตกทางด่วน เดี๋ยวเราไปดูไทยรัฐในส่วนของ section กีฬาครับนี้เป็นไทยรัฐในส่วนของ section กีฬานะครับเย็นนี้เลยนะครับแฟนรายการ เปิดทู24ครับ สายเลือดไทยซัดกันเองนะครับ น็อกเอาท์ซีพีเฟสมาร์ทขวานะครับเจ้าของแชมป์โลก ลูมินีว่าเมท105 ปอนด์สมาคมมวยโลก WBA ครับก็จะต่อยกับวันเฮงมีณโยธินนะครับ อดีตแชมป์โลก WBC ครับโอ้โหคู่นี้ สุดๆจริงๆนะครับ True for You ช่อง 24 ครับ 18 นาฬิกาเป็นต้นไปเปิดคอยชมเลยนะครับแฟนรายการครับ เปิดชมกันเลย งามกันหน่อยหน้า 16 ครับ สาวงาม Miss Universe Thailand โชว์ความ ปังริมชายหาดครับโอ้สวยๆทั้งนั้นเลย ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะครับ อยู่ที่คณะกรรมการ เตาประหยัดนี่เตาประหยัดนี่เศรษฐีใช่ไหมรุ่นเศรษฐี dd.go.th ลองเข้าไปดูครับ ผลปาล์ม ถูกน้ำมันขวดแพงบทพิสูจน์งาน อนุวินวินดูหน้าท้ายหน้า20เลยนะครับท่องเที่ยวไทยฟื้นตัว เศรษฐกิจกระเตื้องนะครับ อันนี้ภูเก็ตกลับมาแล้วเนี่ยฮะภูเก็ตกลับมาแล้วนะท่องเที่ยว ไปเที่ยวภูเก็ตกันอย่างสนุกสนานนะครับ ก็อยากไปเที่ยวเหมือนกัน ไหว้พระสุขใจอันนี้ที่หลวงพ่อเนรมิตวัดหนองทอง ตำบลบ้านสารอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยไม่ขาดสายครับ หลวงพ่อใหญ่ ตลาดศาลเจ้าทองอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองครับผม เขื่อนสิรินธรอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีโอ้นี่น่าไปเที่ยวมาก มีชมทิวทัศน์บนสกายวอล์ก เขื่อนวันละพันคนนะครับหลังจาก ปิดมา1 ปีอันนี้ความสุขเด็กๆที่ไหนเอ่ยเดอะคริสตัลเรียบทางด่วน ชมไดโนเสาร์นะครับด้วยโทรามอินทรา อันนี้แช่น้ำร้อนน้ำพุร้อนสันกำแพงครับโอ้ ไปเที่ยวกันนะครับแฟนรายการครับสันกำแพงเชียงใหม่ คนเหนือเที่ยวใต้พ่อเลี้ยงเชียงราย ไปเที่ยวอ่าวนางกระบี่แล้วก็เที่ยวเกาะช้างครับแหลมงอบจังหวัดตราดนะครับ ภาพด้านล่างก็ยังต้องฉีดคุ้มกันโควิดกันอยู่นะครับ คุณชัชชาติผู้ว่ากทมก็ให้เยี่ยมบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลราชพิพัฒน์บางแค อันนี้ก็สำนักงานกทมฉีดให้คนไทยนะครับนี่ ตรวจเชิงรุก อันนี้ที่นครพนมนะครับใส่หน้ากากอนามัย ฉีดทุกคนที่นครปฐม ฉีดที่บางซื่อสถาบันโรคผิวหนังก็ ให้กำลังใจหญิงสาวที่ไปฉีดวัคซีนครับ ขอบคุณหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์สวัสดีครับ